กราบสวัสดีนะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Death Come True part ที่สองนะฮะจากที่ part ที่แล้วเนี่ยเราโดนตบจนตายกันเลยทีเดียวนะครับจากน้องชื่ออะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้นะฮะแต่น้องโรคจิตมากเลยนะครับ ไปฮะเรามาลุยกันต่อเลยนะครับผมกับ part ที่สองนะครับ เกมก็จะปรับเนื้อเรื่องให้เราเลยนะฮะให้เราเลือกแก้มัดนะครับผม นี่เราแก้มัดให้คุณผู้หญิงคนนี้ที่เป็นตำรวจนะฮะหรือสายสืบอะผมจำไม่ได้นะครับ เอ๊ะเดี๋ยว
本当に縄ほどくなんて。
ไม่คิดเลยว่าจะยอมแก้มัดให้ฉันจริงๆ
俺は君を信用して。
เพราะฉันเชื่อใจเธอ
やめて。
หยุดเลย
あなたが何を考えていようと
ไม่ว่านายจะคิดยังไงก็ไม่เกี่ยวกับฉัน
関係ない。私は犯人を捕まえるだけ。
ฉันมาเพียงเพื่อจับคนร้ายเท่านั้น ผมไม่ได้คนร้ายผมไม่ได้ฆ่าใครเลยจริงๆเชื่อผมเลยครับคุณตำรวจ งั้นคุณตำรวจก็เชื่อผมนะจริง อ่ะ
唐木誠を確保したわ。
ฉันจับตัวมาโกโตะคารากิได้แล้ว
あなたの情報通りだった。
ไปไปตามข้อมูลที่นายส่งมา
私？
ฉันเหรอ
もちろん無事だけど。
ปลอดภัยดีอยู่แล้วล่ะ
え？
เอ๊ะ
ああ。
อ่าเออจะรอแล้วกันนะ
待ってる。
คุยกับผู้คุยกับผู้ชายจริงไหมคุยกับหัวหน้าหรือพวกจริงไหมนะเหมือนคุยกับแฟนเลย
もうすぐ応援が来る。
กำลังสนับสนุนกำลังจะมาถึงแล้ว
無駄な抵抗はしないことね。
อย่าขัดขืนอะไรเปล่าประโยชน์ไปเลยนะ
信じてくれたと思ったのに。
แต่ทางที่เดี๋ยวฉันเชื่อเธอ ใช่อุตส่าห์เชื่อใจทำไมเราทำร้ายกันอย่างนี้แทงข้างหลังด้วยว่ะเสียใจว่ะร้องไห้แบบ อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย ผมเล่นมุกอะไรครับเนี่ย เหมือนพระเอกจะมีแผนนะฮะ ไม่ใช่พระเอกฮะเราเหมือนเราจะมีแผนนะครับพอเราต้องเลือกทางนะฮะ รุ่นพี่ รุ่นพี่ ไอ้ตำรวจเหรอ
先輩、お待たせしました。
ขอโทษที่มาช้าครับ
唐木誠は中ですか？
มาโกโตะคารากิอยู่ข้างในใช่ไหมครับ
あなたは一人だけ？
มาแค่คนเดียวเหรอ
あちこちトラブルの連続で、
เกิดเรื่องวุ่นวายหลายแห่งเต็มไปหมด
今特殊捜査課は人手不足らしいんですよ。
ตอนนี้หน่วยสืบสวนพิเศษก็เลยมีคนไม่พอนะครับ
ご不満ですか？
ไม่พอใจเหรอครับ
そういうわけじゃないけど。
ไม่ใช่แบบนั้นเฮ้ยมันเชื่อใจได้ไหมเนี่ย เหมือนมึงจะเชื่อใจไม่ได้นะ
本当だ！
อ๋อจริงเหรอ
唐木誠が捕まってる。
ที่มันถูกจับกุมอ่ะ มันดูมันดูมันดู มันดูชอบเราแปลกๆยินดีที่รู้จักนะครับ
どうも、はじめまして。特殊捜査課の久慈望です。
ผมโนสกุคูจิจากหน่วยสืบสวนพิเศษ
あのね、実は少し問題があって。
อย่างนั้นคือ
携帯電話は？
โทรศัพท์มือถือล่ะ
あ？
อะไรนะ
携帯電話
โทรศัพท์มือถือ
持ってるでしょ。
มีโทรศัพท์มือถือใช่ไหม
原始人じゃあるまいし。
คงไม่ใช่มนุษย์ยุคหินหรอกนะ
どこ？
เก็บไว้ที่ไหน
自粛？
ไอ้คูจิมันต้องเป็นใครแน่ๆเลยเป็นหลักฐานสำคัญมากเลยครับ
大事な証拠品なんですよ。唐木誠を確実に有罪に持ち込むためのね。
ต้องใช้เป็นหลักฐานมัดตัวมาโกโตะคารากิ
だからちゃんと回収しないといけないんです。
ก็เลยต้องยึดเอามาไว้ก่อน แม่งไม่ใช่แล้วน่าสงสัยครับคนนี้บอกเลยน่าสงสัยมาก เอาไว้ที่ไหน
お
ตรงนี้
いや、
เปล่า
今は持ってない。
ฉันคิดว่าน่าจะไม่ได้พกติดตัวมา
じゃああんたの部屋だね。
<coughs> เจ็บคอทักหน่อย ถ้าอย่างนั้นก็อยู่ในห้องแกละสิ
先輩、ここは任せます。
รุ่นพี่ฝากดูทางนี้หน่อยนะครับ
だからさっきも言いましたけど、
ก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ
携帯は重要な証拠品なんで今からそれを回収しに行ってきます。
โทรศัพท์มือถือเป็นหลักฐานสำคัญผมจะไปเอามาเลยตอนนี้
部屋番号。
หมายเลขห้อง
まあフロントに聞けばわかりますね。
ถามที่แผนกต้อนรับคงจะรู้สินะครับ
そういう雑用は僕の仕事なんで。
เรื่องยุ่มยิ้มพวกนี้เดี๋ยวผมจัดการเอง
あ、ちょっと待って。
เออเดี๋ยวก่อนสิ
なんだか様子がおかしいの。
เขามีอาการแปลกๆแปลกยังไง
おかしいって何が？
記憶喪失っ
มาคาโตะคารากิ
て言ってるの。
ความจำเสื่อม
唐木誠。
จำไม่ได้เลยใช่ ผมสูญเสียความจำครับผมไม่ได้ฆ่าใครจริงกูโดนจักฉาก
心神喪失の状態で責任能力は問えない。
ทำเป็นวิกลจริตเป็นคนไร้ความสามารถกฎหมายจะได้เอาผิดไม่ได้คงจะมาไหมนี่แหละนะครับ
そういう場合ですって。残酷無慈悲な殺人鬼の言葉なんか聞く必要ないですよ、先輩。
รุ่นพี่ไม่ต้องฟังคำพูดฆาตกรเลือดเย็นโหดเหี้ยมไร้ความปราณีหรอกครับ ทำไมมึงน่าสงสัยขนาดนี้เดี๋ยวผมมา ทำไมทำตัวน่าสงสัยจังวะคุณพี่เป็นใครเนี่ย เป็นนักสืบจริงเปล่า หรือเป็นสายลับ
何なんだよあいつ。
หมอนั่นเป็นอะไรของมันน่ะ
変わってるでしょ。
ดูแปลกใช่ไหมล่ะ
あれでも難事件をバンバン解決してる
แต่อย่างนั้นก็คลี่คลายคดียากๆถือเป็นมือดีในทีมเลยล่ะ
うちのエースなんだけど。
นี่
俺の携帯が証拠品って言ってたけど、
ที่บอกว่าโทรศัพท์เป็นหลักฐานน่ะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะเอิม
そんな情報
ฉันก็ไม่ได้ข้อมูลอะไรแบบนั้นได้
私には入ってない。
その携帯、
ช่วยเอาโทรศัพท์มือถือเครื่องนั้นให้ฉันดูด้วยได้ไหม
俺にも見せてくれ何かわかるかもしれない。
อาจช่วยให้รู้อะไรขึ้นมาบ้างเช่นเรื่องความทรงจำของฉัน
俺の記憶のことそもそも俺が本当に唐木誠かどうか。
ว่าฉันเป็นมาคาโตะจริงๆหรือเปล่า
あなたに見せるかどうかは別として、
ไม่ว่าฉันจะให้นายดูนะไม่ก็ตาม
ちゃんと調べるから安心して。
แต่วางใจได้ว่าจะมีการตรวจสอบโทรศัพท์อย่างละเอียดเลยล่ะ ไม่ใช่อ่ะไอ้แค่นั้นมันต้องไม่ใช่แน่ๆเลยอ่ะมันน่าสงสัยมาก
確かに
จริงๆแล้ว
あなたが嘘を言ってる。
ฉันก็ไม่ได้คิดว่านายโกหกหรอกนะ ทำไมอ่ะ
だとしても、
แต่ถึงอย่างนั้น
どうしてあなたは記憶喪失？
ทำไมนายสูญเสียความทรงจำได้ล่ะน่าจะโดนกระทืบมานะฮะ
そう記憶喪失なんて普通じゃない。ただ記憶喪失。
มันไม่ใช่เรื่องปกตินะคงไม่ใช่การสูญเสียความทรงจำแบบทั่วไป โดนบังคับให้สูญเสียความทรงจำแน่เลย
あなたは何か
นายอาจจะเข้าไปพัวพันอะไร
大変なことに巻き込まれてるのかもしれない。
กับเรื่องร้ายแรงมากๆก็เป็นได้
大変なこと？
เรื่องร้ายแรง
なんだかそんな気がしてきたの。
อะไรบางอย่างฉันรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้น
何か
บางอย่างที่มันร้ายแรงมาก
私の想像を超えるような
จนเหนือความคาดคิดของฉัน
大変なこと。いや、
ฮ่า น่าจะคิดมากไปเอง
さすがに考えすぎよね。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะ อะไรอะ อะไรวะ เชี่ยใครเนี่ย ตัวอะไรครับเนี่ย
なんだこいつ。
เอ๊ะนี่มันตัวอะไรกัน เชี่ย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 ใครวะอือหือตายแล้วตายอีกเลยคนคนนี้ มันมากับมีดมันมากับซามูไรเลยฮะ มันมาพร้อมดาบเลยอะ ไอ้นี่ไงเราความจำมา อ้าว ผู้หญิงเป็นใครวะสรุป
そうだ。
ใช่แล้ว
俺は前に彼女と
เราเคยเจอเธอมาก่อนหน้านี้
会ったことがある。でも
มึงไปก่อนเถอะแต่ไม่เคยได้พูดถึงเรื่องนั้นเลยสักครั้งอะ
彼女はそんなこと一言も言ってなかった。どうして？
ทำไมกันอะไปต้องไป
お前。
โอ้โหแม่งโคตรเท่เลยแกนี่มันอะไรกันอะทำไมถึงเป็นแบบนี้ เออ โดนแทงกูโดนแทง เออ ตายไหมเนี่ย อ้าว อ้าว อ๋อดาบญี่ปุ่นแทงตายโอเค ถ้าสมมุติเราเลือกให้ปลดเอ่อปล่อยพี่แกนะก็จะตายนะครับผมแป๊บหนึ่งนะฮะจอยดับสักครู่ฮะ <laughs> ผมกดไปต่อไม่ได้จอยแม่งดับ อุ้ยแม่ง อย่างนี้เราไม่สามารถเลือกออกข้างนอกได้เลยนะฮะตอนนี้เราเริ่มรู้แล้วนะครับว่าคุณนักสืบเขาเป็นใครนะเรารู้จักมาก่อนนะครับผม แต่น่าจะความจำเสื่อมทั้งคู่และโดนยัดบทบาทปะผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ น่าจะใช่ผมว่าไม่น่าพลาด ต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆเลย เหมือนเดิมเด้ครับตื่นเหมือนเดิม มีข่าวเหมือนเดิมนะฮะ หรือไม่เหมือนเดิมปะสมมติถ้าเราไม่ตื่นนะ <laughs> ได้ไหม ท่านตื่นแล้วใช่ไหมครับ ถ้าเราต้องการอะไร ช่วยจะเอาไปอ่ะเออ แย่ว่ะแต่มันต้องวางสายก่อนด้วยไม่เข้าใจเลย <laughs> ฟังอย่างนี้มาสามรอบสี่รอบได้แล้วนะฮะ
まただ。
อีกแล้ว
また時間が戻った。死ぬと時間が巻き戻る。
ย้อนเวลากลับมาอีกแล้ว ถ้าตายแล้วจะย้อนเวลากลับมาอย่างนั้นเหรอ ผมว่าผู้หญิงคนนั้นน่าจะเป็นอะไรที่มันเกี่ยวกับเราฮะ
どうしてそんなことにな。
แน่ๆเลยผมมั่นใจมาก
それに、
แล้วไอ้นั่นมันคือตัวอะไรกันแน่
あいつは何だったんだ。
โอ้ยโทษครับโทษครับ มือผมลั่น <laughs> มีแต่เรื่องที่ไม่เข้าใจเต็มไปหมด
わけのわからないことだらけだけど、まず
ตอนนี้สิ่งแรกที่ต้องทำคือโทรศัพท์มือถืออยู่ที่ไหน
今やらなくちゃいけないのは。携帯電話は？
หาโทรศัพท์ครับ
あのクジってやつが
โทรศัพท์ไอ้เจ้าคุจินั่นบอกว่าเป็นหลักฐานต้องอยู่ในสักแห่งแน่ๆเลย
証拠品って言ってた携帯がどこかにあるはずだ。それを見れば
ถ้าได้ดูโทรศัพท์ก็น่าจะรู้เกิดอะไรขึ้นบ้าง
何かわかるかもしれない。
อยู่ไหนอะ ไม่ได้พกไว้กับตัวนะฮะ ต้องไปทิ้งไว้ที่ไหนแน่เลยผมว่า ในชั้นสักชั้นน่ะมันต้องมีสักที่ดีวะ มีเหรอคนในพกโทรศัพท์นี่ไงเจอละ
あった。
อ่ะอยู่นี่นี่เอง
ん？
มีข้อความใหม่เข้ามาใครส่งมากันนะ
誰からだ？
จะไปตอนสองทุ่ม
どういう意味だ？
หมายความว่ายังไงกัน
この
ที่บอกว่าผู้หญิงคนนี้ เป็นอะไรกับเราเหรอต้องใช่แน่ๆเลยอะ โดนล้างความทรงจำมาทั้งคู่แน่เลยฮะ
俺は彼女と会ったことがある。
ไม่น่าพลาด เราเคยพบเธอมาก่อน
それなのに
แต่ทำไม
彼女はまるで
ดูแล้วเธอไม่แสดงท่าทางว่ารู้จักกันเรามาก่อนเลย
そんな素振りを見せていなかった。
มันต้องใช่แน่ๆเลยอะ
どうしてだ。
ทำไมกันนะ มาอีกแล้วตำรวจมา มาเคาะประตูอีกแล้ว
また
ตำรวจคนนั้นอีกแล้วเหรอ
警察官か。
ใช่เปล่า อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคราวเนี้ย ถ้าเป็นอีซามูไรขึ้นมาทำไงวะเนี่ย โอเคครับ ให้ตำรวจเข้ามามีทางเลือกอื่นไหม โอ้ดูรอบห้องเลยวะ ซ่อนในตู้เสื้อผ้า เรา ให้ตำรวจเข้ามาก็ได้ครับ เพราะซ่อนในตู้เคยซ่อนไปแล้วก็ ไอ้เหี้ยถ้าตำรวจเข้ามามันก็ยิงเราตายอีกบ่วะเนี่ย เอาแล้ว โอเคให้ตำรวจเข้ามา เปิดเลย อุ้ย กูกะแล้วต้องไม่ใช่ <laughs> ชิบหายแล้ว
こいつか。
ทำไมมันถึงได้ อ้าว น็อกเลย เชี่ย อย่างโหดอ่ะมันคือตัวอะไรวะเนี่ย ตายยังอะนะ <laughs> แต่ตายอีกรอบนี่ฮาเลยนะ เอาแล้วความทรงจำมาอีกครับเป็นแฟนเราแน่เลย ไม่น่าพลาดนะฮะ ความทรงจำเมื่อกี้มัน ผมว่าใช่ฮะต้องเป็นแฟนเราแน่ๆเลย เธอเป็นอะไรกับฉันกันแน่
俺の何なんだ。どうして
ทำไม
教えてくれ
ถึงจะไม่บอกฉันล่ะ
君は
หรือว่าเธอก็ลืมไปหมดแล้วเหมือนกันตายแล้วจริงด้วย
忘れてる。
อือหือเรียบร้อย ไอตัวเชี่ยนี่แม่งโคตรโหดเลยอะ คล้ายๆเอ่อ เอ่อแต่เรื่องอะไรวะจำชื่อเรื่องไม่ได้ที่แม่งตายวนเวียนไปเรื่อยๆอะ <laughs> โอเคเล่นต่อ ตัวหน้าคอตายกันครับแม่งไอ้ฉากตายเยอะเหลือเกิน โดนมีดแทงบ้างโดนตำรวจยิงตายบ้างโดนต่อยตายบ้าง <laughs> โดนหักคอบ้างโอ้โหแต่ละอย่าง ตื่นอย่างเงี้ย น้องน่ารักนะเนี่ย <laughs> รับไม่ต้องฟังวางเลย เออวางไปเลยฟังทำไมล่ะ ก็รู้ว่าเหมือนเดิมอยู่แล้วไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เมื่อกี้ผมตกใจนะทุกคนวันนี้ผมตกใจจริงจังนะฮะผมเปิดเสียงไว้ดังมากนะครับผมพอแม่งผลักประตูเข้ามาดิสะดุ้งแล้วเมื่อกี้นี้ <laughs> ตกใจจัด แม่งเอ้ยไม่ทันตั้งตัวเลย อ่ะเปิดมาหาผู้สาวอีกแล้วนะฮะผมว่าน่าจะเป็นแฟนแล้วแหละมีจูบปากกันด้วยอ่ะชัดแล้วจริง ยังไงก็ต้องเป็นแฟนนี่ฮะ หรือไงหรือวันไนท์ <laughs> เป็นแฟนยังไงต้องเป็นแฟนเราหนีกันเถอะ
あいつは俺と彼女を襲い続ける。
ไอ้นั่นมันจู่โจมเธอกับเราไปเรื่อยๆมันคิดจะฆ่าพวกเรา
何度でも何度でも何度でも俺たちを殺すつもりだ。
ว่าจะกี่ครั้งต่อกี่ครั้งก็ตาม
まずはあいつから
ก่อนอื่นต้องหนีมันไปให้ได้
逃げないと。
เอ้า
今度は何なんだよ。
ความทรงจำนั่นคืออะไร
なんだこれ。
นี่มันอะไร เชี่ยน่ากลัวนะจริง โอเคเราแบกเขาไปด้วยนะฮะ
今のテレビ、
โทรศัพท์เมื่อกี้พยายามขัดขวางไม่ให้พวกเราหลบหนีงั้นเหรอ
俺たちが逃げるのを邪魔しようとしていた。でも邪魔って
ขัดขวางงั้นเหรอใครทำ
何のために。
แล้วทำไปเพื่ออะไร เอาโหแม่งมาอีกแก
なんで俺たちを狙うんだよ。
ทำไมถึงต้องไล่ล่าพวกเรา
まさかお前が
หรือว่าแก
本物の連続殺人犯なのか。
คือฆาตกรต่อเนื่องตัวจริง อย่าไปทักมันสิวิ่งดิรออะไรอ่ะ
おい、起きてくれ、
นี่ขอร้องละช่วยตื่นขึ้นมาทีนี้
頼む。おい、
นี่เธอ
荒木誠。
いいから逃げるぞ。説明は後だ。
เอาไว้ก่อนเราต้องหนีเดี๋ยวค่อยอธิบายทีหลัง
君に聞きたいことはあるんだ。
ฉันมีเรื่องอยากถามเธอ
でも今はそれどころじゃない。
แต่ว่ายังถามตอนนี้ไม่ได้ไอ้เหี้ยโอ้โหคันนี้แม่งมากันเรื่อยเลยชิบหายแล้ว
今は一緒に逃げてくれ。あんな化け物より連続殺人犯の方がまだマシだろう。
ถือเลื่อยมาเลยครับโคตรเดือด
行くぞ。
เชี่ยวิ่งไล่ด้วยโคตรเอา
早く。
เจนซอว่ะ เฮ้ยมันไม่วิ่งมันเดินมันเดิน โอ้โหแต่แม่งถือเลื่อยมาด้วยโคตรเอาอะครับ ทันไหมเนี่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เออไปเร็ว ปิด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  ปิดปิดเร็วปิดเร็ว มาแล้วโอ้ยรอดไหม เชี่ยโคตรระทึกเลย นี่ขนาดไม่ได้เล่นนะเนี่ย โหแม่งรอบที่แล้วแม่งมาแบบดาบบ้างมือบ้างไอ้ขี้ที่เขานี้เลื่อย เปิดประตูไม่ได้อีกชิบหายแล้ว
どうして？
くそ、ダメだ。
โถ่มันใช้ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นกับโรงแรมนี้กันแน่
どうなってるの？
อืม
このままじゃ追いつかれる。
ถ้าจะเป็นแบบนี้มันตามเรามาแน่
隠れられる場所を探そう。
หาที่ซ่อนก่อนเถอะ
逃げられる場所って。
ที่ซ่อนตัวเหรอ
お困りのことがありましたら、
ถ้าต้องการให้ช่วยเหลืออะไรก็น่าติดต่อแผนกต้อนรับได้ตลอดเวลา
そうだ、
ใช่แล้ว
こっちだ。
มาทางนี้
ついてきてくれ。
ตามฉันมา
ちょっと。
เอ้ยแผนกต้อนรับว่ะ
何かお困りですか？
มีอะไรต้องการช่วยไหมครับ
聞きたいことがあるんだ。
มีเรื่องอยากถามหน่อย
当ホテルのことでしたら
ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับโรงแรมแห่งนี้เชิญถามได้ตามสบายครับ
何でもお尋ね。
เอาล่ะ ถามหาที่ซ่อนมีอะไรบ้างอ่ะ โอเคมีตัวเลือกเดียวถามหาที่ซ่อนครับ
どこか隠れられる場所はないか。
ที่มีที่ไหนซ่อนตัวได้บ้างขอร้องละขอแบบด่วนจีเลย
急いでるんだ、頼む。こちらのドアから地下に行けます。
ใจเย็นมากประตูนี้จะสามารถพาคุณไปถึงชั้นใต้ดินถ้าทะลุผ่านทางเดินใต้ดิน
地下通路を抜けた奥にある倉庫のような建物です。
ไปถึงคลังสินค้าด้านในได้อะไรวะ <laughs> อ่านไม่ทันอ่ะ โอเค
それと警察を呼んで、
ช่วยแจ้งตำรวจด้วยว่า
凶器を振り回してる危険人物が。
มีบุคคลอันตรายเพราะอาวุธเข้ามาอาละวาด
それは不可能です。
เกรงว่าจะไม่สามารถทำได้ครับ
私はただのナビゲーターです。
เนื่องจากผมเป็นเพียงแค่คนบอกทาง
ナビゲータ
คนบอกทางงั้นเหรอ
ー？とりあえず急ごう。
ตอนนี้รีบไปกันเถอะ
早くしないとあいつが追ってくる。
ถ้าไม่รีบมันจะตามเรามาทันนะ เป็นแค่คนบอกทางวะ ที่เราอยู่ในเกมโชว์มาฮะ หรืออยู่ในมิติอื่นนะมิติพิศวงอะไรเงี้ย แต่มันต้องวิ่งฮะต้องยูเซนโบฮะที่นี่ละ ล็อกเลยล็อกเลยล็อกเลย เฮ้ย ระทึกจังวะ
暑いな。
ร้อนจังนะ ร้อนดีแต่งตัวโหแน่นจัด
なんとか逃げ切れたみたいだ。
ดูเหมือนว่าเราจะหนีพ้นแล้ว
あの化け物
ปีศาจนั่นมันคือตัวอะไรกันน่ะ
何なの？それに
และทำไม
なんで私が唐木誠と一緒に逃げないといけないの？
ฉันต้องหนีมากลับมาโกโตะคารากิด้วย กูก็ไม่รู้เหมือนกันกูเหนื่อย
俺は記憶を失ってて
<laughs> ฉันสูญเสียความทรงจำ
何も覚えてないんだ。
จำอะไรไม่ได้เลย
気がついたらあの部屋にいて、
พอรู้สึกตัวทีก็อยู่ในห้องนั้นแล้ว
バスルームには君がいた。
และเธอก็อยู่ในห้องน้ำ
あの化け物は
แล้วทำไมเจ้าปีศาจนั่นต้องละลาฉันกับเธอ
なぜ君をその理由もわからない。
ฉันก็ไม่รู้เหตุผลเหมือนกัน
もしかしたら
เป็นไปได้ว่าอาจเกี่ยวข้องกับ
俺が記憶喪失になった理由と何か関係があるのかもしれないけど。
อะไรบางอย่างที่เป็นเหตุให้ฉันสูญเสียความทรงจำ ปวดหัว <laughs> เครียด
本当に何もわからない。
ไม่รู้อะไรเลยจริง
頼む、
ขอร้องละเชื่อฉันเถอะนะ
信じてくれ。俺は逃げるつもりなんてない。
ฉันก็ไม่ได้ตั้งใจจะหนีหรอกแต่ว่า
この状況は普通じゃない。
นี่ไม่ใช่สถานการณ์ปกติ
何かが起こってるのは間違いないんだ。
มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแน่ๆอะไรบางอย่างเหรอ
何かって。
それを突き止めるためにも
ขอเวลาอีกหน่อย
少し時間をくれないか。
ที่จะให้ความกระจ่างในเรื่องนั้น
もちろん君も一緒に。
และเธอก็ต้องร่วมมือด้วย ต้องร่วมมือแล้วจริงโอ้โห โดนไอ้เลื่อยตามขนาดนั้นไม่ร่วมมือก็จะว่าไงละแต่นายเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่กำลังโดนตามจับนะ
あなたは指名手配中の連続殺人犯なのよ。私があなたを信じられる
มีหลักฐานอะไรที่จะทำให้ฉันเชื่อนายไหมล่ะ ผมอยากพากย์เสียงผู้หญิงมาแต่ผมพากย์ไม่ได้ <laughs> เขาเป็นแฟนกันแน่เลยอ่ะ เอ่อพูดถึงความทรงจำไม่พูดถึงความทรงจำ เอ่อถ้าเป็นเรานะฮะ ควรบอกเลยฮะจะได้แบบเออเชื่อใจเรามากขึ้นนะฮะบอกเลยฮะ โอเค
あのさ、
เออเธอมีคนรักหรือเปล่า
恋人って
はあ？
อะไรนะ
それ
มันเกี่ยวข้องอะไร
今関係ある？
กับตอนนี้ด้วย
ある。
เกี่ยวสิ เกี่ยวไว้แน่นๆจะได้ไม่หลุด มีแล้วยังไง
それが？
その恋人のこと
ช่วยลองนึกดูดีๆเรื่องคนรักของเธอน่ะ
よく思い出してみてくれない？
なんで？
ทำไม
俺と
เขาดูคล้ายกับฉันไหม
似てたりしない？
เอาแล้วนึกเร็ว
どう？
ว่าไง นึกเร็ว
全然似てない。
ไม่ได้คล้ายสักนิด
これっぽっちも。
ไม่แม้แต่นิดเดียว ต้องขายแน่เลย
彼は私の同僚で、
เขาเป็นเพื่อนร่วมงานของฉันน่ะ
あなたみたいな殺人鬼とは真逆の人なんだけど。
เป็นคนที่ตรงข้ามกับฆาตกรเลือดเย็นอย่างนายโดยสิ้นเชิง
同僚って警察？
เพื่อนร่วมงานเป็นตำรวจเหรอ
待って、
เดี๋ยวนะ
どうして知ってるの？
ทำไมนายถึงรู้
私が警察官だってこと。
เรื่องที่ฉันเป็นตำรวจ
あ、いや。誰から聞いたの？
เออเปล่า ไปได้ยินมาจากใครมา
あなたが私を待ち伏せしたのはその情報があった。
นายคอยดักรอฉันเพราะนายรู้เรื่องใช่ไหม
違う、それは関係ないんだ。
ไม่ใช่นะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนั้นเลย
てか俺は待ち伏せの件も覚えてなくて。
แล้วก็ฉันจำเรื่องดักรอเธอไม่ได้เลยด้วย กูรู้เนี่ยกูตายมาสามรอบแล้วนะ <laughs> แค่มีความทรงจำบางเรื่องอะ
それを確かめるために
อีกถามเพื่อจะยืนยันในเรื่องนั้นดู
勘違いだったみたいだ。
แต่ดูเหมือนว่าจะเข้าใจผิดไปเอง โอ้ยเหนื่อยจังเลยชีวิต
警察の同僚って
<laughs> เพื่อนร่วมงานที่เป็นตำรวจเหรอ
あの久慈ってやつか。
หมายถึงเจ้าคุจินั่นหรือเปล่าเนี่ย
それなら
ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วความทรงจำที่ขึ้นมา
さっき思い出した記憶は何だったんだ。
ได้คืออะไรกันแน่
本当の記憶じゃないってこと。
หรือว่าไม่ใช่ความทรงจำของจริงอะของจริง อันนี้ของปลอม
やっぱり
ฉันเพี้ยนไปแล้วแน่ๆเลย
頭がおかしいのか。だったらもう
แล้วยังไงดีอ่ะมีเรื่องอะไรที่เชื่อได้บ้าง
何を信じればいいんだよ。
ねえ、
เนี่ยความทรงจำที่นึกขึ้นมาได้คือ
思い出した記憶って。
เป็นแฟนกันนะเพิ่งจูบปากกันไปเลย ช่างเถอะ
捕まえてくれ。
ช่วยจับฉันที เอ๊ะ แล้วที่นายพูดถึงก่อนหน้านี้คืออะไร
さっき言ってたのは何だったの？ここで何かが起きてて、
ที่บอกว่ามีอะไรก็ต้องการยืน
それを確かめるって。
そんなの君にとってはどうでもいいだろう。
เรื่องนั้นน่ะ สำหรับเธอคงไม่มีความสำคัญอะไร
俺は指名手配中の連続殺人犯、唐木誠。
ฉันเป็นฆาตกรตัวเนื่องที่โดนจับ มาโกโตะคารากิ
記憶喪失だろうと何だろうと捕まえなきゃ
ไม่ว่าจะสูญเสียความทรงจำหรือไม่ไม่ว่าจะยังไง
それでいいんじゃないのか。
แค่นั้นก็พอเพียงพอแล้วไม่ใช่เหรอ อ่านไม่ทันนะขออภัยฮะ <laughs>
あー、もやもやする。もちろんあなたのことは捕まえるわよ。
โอ้ยทำไมมันยุ่งเหยิงอย่างนี้เนี่ย ยังไงฉันก็จับนายแน่
私はそのためにこのホテルに来たんだから。
ฉันเลยต้องมาที่โรงแรมนี่ไงล่ะ
でも。
แต่ฉัน ก็ไม่คิดว่านายโกหก เรื่องสูญเสียความทรงจำหรอกนะ
あなたの記憶喪失が嘘だとは思えない。そうじゃなかったら
เพราะถ้าใช่ไม่ใช่อย่างนั้นมาโกโตะคารากิไม่มีทางช่วยฉันแน่
唐木誠が私を助けるはずがないし。
ใช่ไหมผมอาจจะคนดี
そもそも
เจ้าว่าไปแล้ว
あの化け物って普通じゃないわ。
เจ้าปีศาจนั่นก็ไม่ธรรมดา
それに原因不明の記憶喪失。
และยังสูญเสียความทรงจำอย่างไม่มีสาเหตุอีก
普通じゃない。
อันนั้นก็ไม่ใช่เรื่องปกติ
確かに
คิดว่าต้องมีบางอย่างเกิดขึ้นแน่ๆเลย
何かが起きてる。普通じゃない。
อะไรกันนะ ที่ผิดปกติ เรา
だったら
ถ้ายังไม่จำให้กระจ่างฉันก็คง
それを突き止めないと私の気は済まない。
คาใจไปตลอด ผมว่าเราหลุดมิติมาแน่เลยไม่น่าพลาดนะฮะ ไม่น่ากระโดดจับมาเล่นเกมเลยนะอย่างคราวนี้คงเชื่อฉันแล้วสินะ
今度こそ信じてくれるのか。
今度こそ？
คราวนี้ มีคราวแรกก็ไม่เชื่อใจอ่ะเสียใจวะแย่สุดๆเลย
確かに
ทีนี้ร้อนจัง
ここは暑いわね。
ร้อนจริงด้วยลองอ่านผิด
で、
แล้ว ทำไงต่อไปดี
これからどうするつもり？何か考えは？
คิดอะไรออกบ้างหรือยัง
ああ、
อ๋อ
考えか。
คิดออกเหรอ เอาแล้ว คิดอะไรออกบ้างหรือยังเหรอ ให้ดูโทรศัพท์มือถือแอบซ่อนตัวต่อไป เราต้องหาทางออกครับ เราต้องให้ดูโทรศัพท์มือถือครับผม คิดไม่ยากเลยเรื่องนี้
そうだ。
นี่เนี่ยช่วย
これを見てくれないか。
มาดูตรงนี้หน่อยได้ไหม จะ
何これ。
จะอันนี้มันอะไรกันที่บอกผู้หญิงคนนี้
この女って
君のことだと。
แต่คิดว่าหมายถึงเธอ
誰かが私を殺そうとしてるってこと？
หมายถึงว่ามีพยายามฆ่าฉันงั้นเหรอทำไมเกี่ยวอะไรกับเจ้าปีศาจนั่นหรือเปล่า
あの化け物と関係がある。
わからない。
ไม่รู้สิ
確かめてみましょう。
มาลองสืบดูกัน
何を？
私が狙われてる理由よ。
เอ๊ะสืบอะไรก็เหตุผลที่ฉันถูกไล่ล่าไง
このメッセージにはにじゅうじに行くって書いてある。
ข้อความนี้บอกว่าจะมาถึงตอนสองทุ่มใช่แล้ว
そうか。にじゅうじになれば
ดังนั้นใครตามที่ส่งข้อความนี้มาที่ห้องฉันตอนสองทุ่มแน่
このメッセージを送った誰かが俺の泊まってた部屋に来るはず。
その人物の口から直接
ๆจะได้อะไรสอบถามเหตุผลไล่ล่าฉัน
私を狙ってる理由を聞き出すのよ。
จากปากคนคนนั้นได้โดยตรงเข้าใจละ
わかった。
じゃあ
งั้นตกลงตามนี้
決まりね。
โอเคตกลงตามนี้ก็ได้
もう少しここに隠れてて、
ซ่อนตัวที่นี่อีกสักพัก
じゅうごふんまえになったら
รอจนสิบห้านาทีก่อนเวลานัดเราค่อยไปที่อื่น
あなたが泊まっていた部屋に移動しましょう。
ああ。
ห้องที่นายพัก
確かに。
ไม่ผิดแน่ต
彼女が狙われるからには理由があるはずだ。
้องมีเหตุผลที่ทำให้เธอถูกไล่ล่าแน่ๆเลย น่าจะเป็นเพราะเราปะ เราเป็นฆาตกรนะฮะ
それってもしかしたら
อาจจะโดนแบบแก้แค้นอะไรอย่างเงี้ยปะ
俺の記憶喪失や
ที่ไปกว่านั้นเป็นไปได้อาจจะเกี่ยวข้องกับการที่สูญเสียความทรงจำและปรากฏการณ์ย้อนเวลาด้วย
時間が戻る現象と関係してる。だとしたら
ถ้าเป็นแบบนั้นจริงเธออาจจะเป็นกุญแจของเรื่องราวทั้งหมด
彼女は全ての鍵なのかもしれない。
ผมว่าต้องใช่แน่ๆเลยมันต้องมีคนแก้แค้นเราแน่เลยพระเจ้าปะพระเจ้าแก้แค้นเราอะไรอย่างงี้ ต้องใช่แล้วจริง นั่งซึมกันเลยฮะอยู่ในห้อง <laughs> ยังออกไปไหนไม่ได้ครับไม่รู้แม่งตามมาหรือเปล่า โอ้โหมันต้องมีสักรอบที่มันต้องใช้ปืนยิงแล้วแน่เลยผมมั่นใจมากอะเป็นไปได้มากเลยฮะ ที่แบบอยู่แม่งเอาปืนไล่ฟะไล่ยิงเราอย่างเงี้ย ต้องเป็นไปได้ดิ
そろそろ。
แค่ถึงเวลาแล้วเหรอ
行こう。
เออไปกันเถอะ เวลาอะไรอะ เวลาสองทุ่มอะนะ จะรอดไหมวะเนี่ยไม่ใช่แม่งโผล่มาอีกนะไอ้นั่นมันไปแล้วเราจะไปแบบไม่ให้มันหาเราเจอ
あいつはいないわ。見つからないように移動しましょう。
ลองคิดถ้ามันมาพร้อมปืนดิ
それで、
สนุกแน่ว่าแต่
あなたが泊まっていた部屋って何号室？
นายพักที่ห้องหมายเลขอะไร ห้าศูนย์สองป่ะวะ โอ้โหให้กูจำด้วย ห้าศูนย์หนึ่ง ยังไงก็ห้าศูนย์หนึ่งไม่ใช่ห้าสองสี่แน่ห้าศูนย์หนึ่งครับจำได้ครับว่าห้าศูนย์หนึ่ง
ごーまるいちだ。
ห้องห้าศูนย์หนึ่งละ รีบไปกันเถอะ ผมจำเลขศูนย์ได้ <laughs> ตอนแรกนึกว่าห้าศูนย์สองเลยซ้ำ เฮ้ยตรงนี้เข้าได้แหละโอเค
大丈夫よ。
ไม่เป็นไรแล้วล่ะ
このままごーまるいち号室まで行きましょう。
เราไปเรื่อยๆแบบนี้แค่อึดใจเดียวก็ถึงห้องห้าศูนย์หนึ่งแล้ว แน่เปล่าไม่ใช่แม่งดักหน้านะเนี่ยชัดแล้วห้องเรา ไง นั่นโถมีคีย์การ์ดทำไมไม่ดูคีย์การ์ดว่าตอนแรกอะ <laughs> ให้ตายเถอะ
無事にたどり着けたな。
เรามาถึงได้อย่างปลอดภัยละ
ここからが本番よ。
จากนั้นต่างหากที่เป็นของจริง
しまった。
ตายละ
拳銃を持ってくればよかった。
น่าจะพกปืนมาด้วย
拳銃？
ปืน
バッグの中に隠しておいたの。
ฉันซ่อนไว้ในกระเป๋า
客を装ってきたから持ち歩くのはまずいと思って。
ฉันปลอม ตัวเป็นแขกเลยคิดว่าไม่เข้าท่าจะเอามาด้วย
一旦
มันน่าจะต้องแวะห้องฉันไปหยิบปืนมาก่อน
私の部屋に取りに戻ればよかった。
เอ้ยเหี้ยใครอีกอะ
早いわね。
มาถึงเร็วจัง
とりあえずこっちだ。
เอาเป็นว่าตรงนั้นแหละ ใช่หรือเปล่า
君はここに隠れててくれ。
เธอช่วยซ่อนตัวตรงนี้นะ
俺が捕まえたって話だが、
เอ๊ะฉันบอกได้ไปว่าจับเธอไว้
君が自由に動き回ってるのはまずい。
ถ้าเธอยังเดินไปรอบห้อง น่าสงสัยใช่ไหม
相手に話を合わせてね。
อ๋อ ให้คุย
できるだけ情報を引き出さないと。
อ่านอ่านไม่ทันต้องทำเอาข้อมูลมาให้ได้
やってみる。やるしかないんだろう。
เร็วไปทางอื่นก็น่าจะได้อ่านไม่ทันนะขออภัยจริงๆฮะ <laughs> ไม่เคยทันนะที่อ่านขอใหญ่เลยเว้ย ไข่ก้อนมึงไม่ดูตาแมวมึงเลยอะ โอ้โห ไม่น่ารอดนะกูเนี่ย <laughs> อย่าขยับ
動くな。
ไอ้คิจิเหรอ
ゆっくり両手を上げながら立て。
ไอ้คุจิอะไรปะลุกขึ้นแล้วยกมือขึ้นช้าๆ ต้องใช่แน่เลยอะ
こっちを向け。
หันมาทางนี้ ใช่ใช่ไหม ใช่วะใช่ใช่
お前、幸村捜査官は
แก พนักงานสืบสวน
お前が拉致したんだ。
ซาจิมุระแกลักพาตัวเธอใช่ไหม
どこだ。
เธออยู่ที่ไหน
さっさと話をしろ。
อ่านผิดชื่อเลยเมื่อกี้เนี่ยรีบๆสารภาพออกมาซะ ใจเย็นดิพ่อหนุ่ม รู้จักกันมาแล้วนะเออ ไม่บอกจะโดนยิงไหมวะ เออ <laughs> บอกก็ได้ เอาเอาตัวรอดก่อนครับยังไม่อยากตายอะ ปืนแม่งคือมากาล็อปอะวะ <laughs> สนใจปืนซะแล้ว
の中
เธออยู่ในตู้เสื้อผ้า
クローゼット。
ตู้เสื้อผ้า
久慈君。
กุจิ ชื่อไอ้กุจิจริงด้วย
先輩、
รุ่นพี่ นี่มันยังไงกัน
どういうことですか？
あのメッセージを送ったの
นายเป็นคนที่ส่งข้อความนั้นใช่ไหม
あなたなの？
ใช่แน่เลยข้อความ
何のことですか？
ที่รุ่นพี่กำลังพูดเลยเรื่องที่เมลมาคารา
唐木誠に送ったメールのことよ。
この時間に来たってことは、お前が送ったんだろ。
คารากิไง แกที่มันจะหามันพิสูจน์แกเป็นคนส่งมาแน่ๆไอ้นี่ผู้ร้ายกะแล้ว
さっぱりわからないんですけど。
ไม่เข้าใจสักนิดเลยว่าพูดถึงอะไรกันอยู่ แต่ว่าทำไมรุ่นพี่กับมาโกโตะคารากิถึงอยู่ด้วยกันล่ะ
なんで先輩と唐木誠が一緒に。
それは。
คือว่า
何を吹き込まれたか知らないけど、
ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาเป่าหูอะไรพี่
こんな殺人鬼の言葉聞いちゃダメですよ。
ฆาตกรเลือดเย็น อะอะไรวะมันเชื่อไม่ได้หรอกนะครับอ๋อฆาตกรเลือดเย็นมันเชื่อไม่ได้หรอครับโอเค
メッセージ送ったのは
แกไม่ได้เป็นคนส่งข้อความนั้นเหรอ
たまたまこの時間に来ただけ。
แต่ว่าบังเอิญ
だからメッセージって何？
มาในเวลานี้ข้อความอะไรกัน
これを見てくれ。
ดูนี่สิ ไอ้เหี้ยเอ้ยยิงกูซะแล้วตายกูตาย <laughs> กูเพิ่งเอาโทรศัพท์ขึ้นมาเออผมนึกว่าเขาจะหยิบปืนออกมา ตาย <laughs> อะไรของมึงเนี้ยใจเย็นๆไม่เป็นหรอ ได้รับเหรียญเจ้าหน้าที่สืบสวนคุจิยิงตายโอเค <laughs> ตายแก <laughs> โอเคครับท่านผู้ชมครับเอาไว้เจอกัน part หน้าครับผม part นี้ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะใครมีคำติชมสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะผมแต่อย่ารุนแรงเกินไปนะฮะโอเคครับเจอกัน part หน้า part นี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับไปแล้ว bye เย้